Waking loneliness, loneliness, falling inside your story. Looking after you, I will share my time.
ครับก็ สวัสดีเพื่อนๆชาว Point Point Blank ทุกๆคนนะครับ <laughs> Point Point Blank นะครับวันนี้ก็อยู่กับผม S Lock นะครับ ก็ อยู่กันในช่องของ twoerror นั่นเองนะครับ วันนี้ก็ ผมจะมารีวิวสไนตัว WA2000 นะครับตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ ดูเรื่องของอานุภาพของเจ้าปืนตัวนี้นะครับ เจ้าปืนตัวนี้นะครับจะ power ของมันก็ 80 นะครับ ก็จะแรงกว่า แรงพอๆกับ ตัว XM นะครับ เบากว่านิดนึงนะครับ 2 หน่วยนะครับ แล้วก็เรื่องของ fire rate นะครับ ก็อัตราการลั่นของกระสุนจะอยู่ที่ 39 นะครับ แล้วก็ความแม่นยำก็จะเป็น 68 นะครับ ก็ เทียบกับเจ้าตัว XM ก็แม่นยำ XM จะสูงกว่านะครับ แต่ว่าปืนตัวนี้นะครับจะยิงต่อเนื่องนะครับ ก็คือยิงต่อเนื่องใน fire rate ความลั่นกระสุนจะอยู่ที่ 39 นะครับ แล้วก็ ความเร็วความหนักเบาของปืนนะครับ จะเป็น speed จะเป็น 71 นะครับ ซึ่ง จะมีน้ำหนักเบากว่าเจ้าตัว XM นะครับ ตัวนี้ก็จะมีน้ำหนักเบากว่านะโอเคครับ ก็มาดูเรื่องของไอเทมนะครับ <coughs> ไอเทมหลักๆนะครับ ของปืนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น สับไวเอ้ยสับไวผมว่าไม่ค่อยจำเป็นมั้งถ้าเป็นปืนตัวนี้นะครับ แต่ว่า สับไวมันก็เป็นไอเทมพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องใส่ไว้นะครับ เพราะว่าปืนตัวนี้เนี่ยผมจะยิงแบบไม่สับนะครับ โอเค แล้วก็เพิ่มจำนวนลูกกระสุนนะครับ เลือด 10% เกราะ 10 แล้วก็ที่สำคัญก็คือ กระสุน damage 10% นะครับ แล้วก็ลดความแม่นยำ 10% ซึ่งลดความแม่นยำ 10% เนี่ยจะ มีข้อเสียสำหรับปืนตัวนี้มากนะครับ เพราะว่าปืนตัวนี้เวลาคลิก ยิงนะครับ กระสุนก็จะเบี้ยวค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดู แล้วก็ไอเทมอีกไอเทมก็คือลดระยะการเปลี่ยนกระสุน 25 นั่นเองนะ โอเค วันนี้ผมเล่น Deathmatch นะครับ ก็จะเปิด ลด การรี การเกิดไว 50% โอเค เดี๋ยวไปลอง ยิงให้ดูก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตเปิด เอฟเฟกต์พื้นที่นะครับ เอฟเฟกต์อื่นผมจะตั้งเป็นสูงหมดเลยนะครับ แต่ว่าเอฟเฟกต์เงาผมจะไม่เล่นนะครับ ด่านนี้แล้วกันครับ ล็อกรหัสไว้ ดูเรื่องฉายาครับเมื่อกี้ผมลืม ฉายาจะแนะนำเป็นสไน4นะครับ ถ้าเล่นสไนเราต้องใส่สไน4นะครับสไน4เท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกฉายาหนึ่ง จะเลือกเป็น ความแม่นยำ นัดแรกไม่ค่อยโอเคนะครับ เพราะว่า ปืนนี้เราไม่ได้ยิงสับนะครับ ผมก็เล่นเป็นวิ่งแล้วกัน วิ่ง2 โอเค เริ่มเลย ดูกระสุนก่อนนะครับ กระสุนเจ้าปืนตัวนี้จะอยู่ที่ 10 นัดนะครับ แล้วก็แมกกาซีนสำรองจะเป็น 32 นัดนั่นเองครับ ดูระยะไกลก่อนนะครับ ระยะไกลคลิกยิงกระสุนตรง นะครับ กระสุนตรงนะครับ ปืนตัวนี้ ในกระสุนตรงในกรณีมันเบี้ยวนิดนึงนะผมเห็นนะ เห็นไหม มันจะลงล่างเป้านิดนึง แต่ว่า ถือว่า ตรงอยู่นะ ถ้าระยะไกลอย่างนี้นะครับ ก็บางนัดก็มีตรงนะครับ ก็เบี้ยวอยู่รอบนอก นะครับ ก็ยิงได้ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่า เทคนิคของการยิงปืนตัวนี้นะครับ ก็ จะยิงคล้ายๆกับบาเลตนะครับ โดยการไม่ ได้ยิงอย่างนี้นะครับ ยิงอย่างนี้นะครับ เราจะยิงแบบว่าคลิกซ้าย คลิกขวานะครับ คลิกขวาซูมแล้วก็เล็ง อย่างนี้นะครับ เราจะไม่สับนะ เพราะว่าการสับของปืนตัวนี้มันค่อนข้างจะช้านะ แบบนี้นะ มันจะช้านะครับ เราก็จะเล่น ในเรื่องของเทคนิคการคลิกสโคปแล้วก็ยิงนะครับ โดยที่ไม่สับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของ power เจ้าปืนตัวนี้นะครับ ก็จะยิงประมาณ 2 นัดนะครับ เลือดร้อยบางครั้งก็นัดเดียวก็อาจจะไม่ตายนะครับ ก็เป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะมี damage เบาพอสมควรนะ เบาอยู่นะ เบาอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราใส่ในเรื่องของกระสุน damage ไปแล้วนะครับ ก็ อาจจะทำให้มันเป็นซากของเพื่อนได้นะ โอเค เดี๋ยวผมไปลองหาห้อง deathmatch เล่นให้ดูนะ โอ้ โอเค เดี๋ยวไปหาห้อง deathmatch เล่นกัน เอาด่านไหนดีครับ เดี๋ยวผมหาห้อง snipe ดีกว่า เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะสู้ปืนกลไม่ค่อยได้นะครับ ปืนตัวนี้ เอาด่านนี้เลย มา ก็ในระยะไกลก็แนะนำให้แบบว่า คลิกแล้วก็ยิงอย่างนี้เลยนะ เราไม่ต้องแบบว่า ระยะใกล้ๆอ่ะเราค่อยยิงอย่างนี้นะครับ อันนี้คือกระสุนจะเบี้ยวนะครับถ้ายิงอย่างนี้นะครับ โอ้ยผมไม่ค่อยถนัดว่ะยิงอย่างนี้แต่ว่าก็พอเล่นได้ครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตเบาเสียงเกมนิดนึง โอเค เราจะไม่สับนะครับปืนนี้ โอ้เย่ เจอไปแล้ว เอาศพ โอ้โห <laughs> มันยิงไม่โดนนะ ส่วนตัวผมจะเล่นสไนแบบว่าสับนะสไนอย่างนี้ผมไม่ค่อยเล่น โอ้เข้าหัวเองเฉยงอ ไม่ได้เล็งหัวเลยนะ อ๋อแล้วก็ <laughs> เรียบร้อยมองไปมองเท่งไปนะ นี่ระยะใกล้นะครับดูระยะใกล้ โอ้ยโดนไปนัดเดียว <laughs> มันก็กระสุนมันไม่ตรงนะครับก็ต้องทำใจในเรื่อง อย่างนี้ด้วยนะ นี่นะผมยิงผมไม่ได้โดนตัวนะแต่ว่ากระสุนมันเบี้ยวไปโดนเองอ่ะเมื่อกี้ โอ้ย ผมไม่หนัดเลยว่ะปืนนี้ ไม่เป็นไรครับก็น้องๆอยากให้รีวิวครับก็รีวิวให้นะ โอเคดูมุมดักหากินมาแล้ว โอ้บาเลต เหมือนเอ้ยเกะกะดิ โอ้ยโดนเกมมีดแล้ว โอ้ยผมหนีก่อน <laughs> โอ้ <coughs> เอานั่งเลยเอา เออนั่งยิงเลยเป็นไงล่ะ <laughs> เอาจริงๆปืนนี้ผมว่าเล่นเซิร์ฟ49ไม่ไหวนะ มันต้องมือ snipe อ่ะ ผมเล่นไม่ค่อยไหวหรอก โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยไม่โดน ตายเชย เป็นปืนที่แบบว่าเล่นแล้วไม่คิดอะไรมากนะ มันสับช้าแล้วนะผมว่าเนี่ย เออตายไปเด้ ตายไปเด้ ว้ายเยอะว่ะ เออ โอเคก็เล่นแบบไม่ซีเรียส ขำๆกันไปนะ โอ้ไม่โดน ออกมาดิ ลาดเพื่อนไปแล้ว1ช็อตนะครับ โอ้ยผมสู้ที่1เขาไม่ได้ว่ะ เออ ยิง132ไม่ตายนะปืนนี้ ร้อยหนึ่งก็บางครั้งก็ไม่ตายนะผมสังเกตหลายรอบนะ บาเลตเหรอบาเลตเหรอ บาเลตเหรอเก็บบาเลตเหรอ เออเออ เออ เออเอาดิเอาดิ ฟุกเอาดิ เอาดิเอาดิ แล้วจังหวะนี้เราต้องเกมมีดซะหน่อยนะ เรียบร้อย เออ อะไรวะคุณโดน M7 ฟัน <coughs> อะไรอ่ะเอ้ย เกะกะจุงเบยน่ะ โอ้ระยะไกลนี่สู้เขาไม่ได้จริงๆนะ เอ้ยกระสุนหมดอ่ะ เออเราฟันไม่ได้เราก็ฟันศพซะ เอาดิจังหวะนี้จะยิงหัวเว้ย มันน่าจะมาข้างล่างมั้ง ไม่ใช่ เฮ้ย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 โอ้ย <laughs> โอ้ผมไม่นำที่หนึ่งแน่เลยไม่เป็นไร ที่หนึ่งปาไปเยอะแล้ว เฮ้ยบนมา โอ้โห เกียนบุกโง่มีคนว่าด้วยนะ ไม่ได้ว่าผมมั้ง บาเลตสอยตูดกูไปแล้วหนึ่งดอก เอาจริงๆส่วนตัวผมไม่ถนัดปืนลักษณะอย่างนี้นะ ผมจะคลิกซูมนะครับ เนี่ย ผมจะคลิกซูมแล้วสับไงผมไม่ถนัดนะ เหมือนเล่นบาเลตเหมือนกันนะครับผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เล่นบาเลตไม่ขึ้นนะ เล่นแล้วไม่ยิงใครไม่ได้นะครับ M200 ผมยังเล่นดีกว่าบาเลตเยอะเลยนะ โอ้
Kill. Chain killer.
โอ้ยบาเลตตั้งป้อมเลย โอเคก็ได้เยอะแล้ว มั้ง โอ้ยไม่ทัน ร้านเพื่อนไม่ทัน <laughs> ร้านเพื่อนไม่ทันแล้วเมื่อกี้ โอ้ยตัวกระพริบ ดูชื่อแดงๆด้วยนะครับเวลาอยู่ในควันนะ เห็นแดงๆปุ๊บก็ยิงเลยนะ เฮ้ยกระสุนหมดเฮ้ย อันนี้ป่ะมันเอาอ่ะ มันเอาอ่ะ ออกไปออกไป ขอสัก30ตัวแล้วกัน โอ้ยไม่ทันโอ้ยได้30ตัวพอดี โอเคครับก็ ผมก็จบไว้เท่านี้ดีกว่านะครับเพราะว่าผมไม่อยากทำคลิปนานนะครับเพราะว่า ฮาร์ดดิสก์ผมมันน้อยนะครับเนื้อที่มันเก็บน้อยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ แคปก็ไว้เจอกันคลิปรีวิวหน้านะครับ รีวิวหน้าอยากให้ผมรีวิวปืนอะไรก็ บอกนะครับแต่ว่า ปืนที่เขารีวิวกันมากๆแล้วผมจะไม่รีวิวนะครับ ก็น่าจะ P90 มาครับก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับแล้วแต่อารมณ์นะครับก็ เอาเป็นว่าก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
This day.